ใส่น้ำลงไปสักนิดก่อนนะคะ ละลายเครื่องแกง ตั้งให้น้ำแกงเดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ปลา น้ำเดือดดีแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย ใส่หัวข่าลงไปค่ะ วันนี้แกงใส่กะทินะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ จะตั้งไว้สักเดียว เดี๋ยวก็ใส่ที ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ กินไหมคะ ไอเสร็จเลยนะคะ ตั้งให้เดือดให้ดีนะคะ ถึงก็ชิมรสดู ใครชอบรสไหนก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เพราะแต่ละบ้านกินไม่เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงกะทิปลาดุกเล ใส่หัวข่า แล้วก็ถูกใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เลยนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ